สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็มาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งเราจะเริ่มเข้าเนื้อหากันเลยนะคะในสัปดาห์นี้ เนื้อหาแรกที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสองนะคะ ดีกรีสูงกว่าสองนะคะ ได้แก่อะไรบ้างนะคะ เช่น ดีกรีสาม ดีกรีสี่ ดีกรีห้า ดีกรีหก เป็นต้นไปไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเราจะเรียกว่าเป็นพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสองนะคะ ในเนื้อหานี้เราจะต้องเรียนทั้งหมดสองเนื้อหาด้วยกันนะคะ สองจุดหนึ่ง ก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปของผลบวกและผลต่างของกำลังสามนะคะ และ สองจุดสอง ก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสามไปอีกนะคะ สิ่งที่เรียนจะต้องเตรียมเรียนในวันนี้ในคาบนี้นะคะ นั่นก็คือหนึ่ง หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ สอง สมุดคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งเราจะเริ่มเรียนกันในหัวข้อที่ สองจุดหนึ่ง นั่นเอง การแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปของผลบวก แล้วก็ผลต่างของกำลังสามนะคะ ก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นผลบวกกับผลต่างของกำลังสามถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องแยกเนื้อหาเนี่ยออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปของผลบวกของกำลังสาม อันนี้ก็คือเนื้อหาหนึ่งนะคะ แล้วก็การแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปของผลต่างของกำลังสาม อันนี้ก็คืออีกเนื้อหาหนึ่งนะคะ ผลบวกก็คือการบวกถูกไหมคะ ผลต่างก็คือการลบนั่นเองอ่ะไปดูต่อนะคะ ในหัวข้อการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปของผลบวกของกำลังสามนะคะ มันก็จะมีสูตรอยู่นะคะ ที่นักเรียนจะต้องจำและก็ท่องให้ได้นะคะ ถ้าครูกำหนดให้ A และ B เนี่ยเป็นพหุนามนะคะ เราจะเรียกพหุนามที่อยู่ในรูป A ยกกำลังสามบวก B ยกกำลังสามนะคะ ว่าเป็นผลบวกของกำลังสามทำไมถึงเรียกว่าผลบวกของกำลังสาม นักเรียนเห็นไหมว่า A ยกกำลังเท่าไหร่คะ A ยกกำลังสาม B ก็ยกกำลังสามนะคะ ทั้งคู่ยกกำลังสามเหมือนกัน เราจึงเรียกมันว่าเป็นผลบวกของกำลังสามนะคะ โดยตรงนี้นะคะ เป็นหลักการหรือว่าเป็นสูตรที่นักเรียนจะต้องท่องให้ได้นั่นเองนะคะ ถ้า A ยกกำลังสามบวก B ยกกำลังสามอยู่นะคะ เราจะสามารถแยกตัวประกอบของผลบวกนี้นะคะ ได้เป็น อ่าวงเล็บแรกค่ะ A บวก B นะคะ ทั้งหมดคูณกับ A ยกกำลังสองลบ A คูณ B บวก B ยกกำลังสองนะคะ ครูก็มีวิธีการท่องให้นักเรียนเนี่ยได้ลองเอ่อลองท่องดูนะคะ บางคนถนัด A B บางคนถนัดหน้าหลังนะคะ อ่ะถ้าใช้หน้าหลังนะคะ A ก็คือตัวหน้า B ก็คือตัวหลัง ดังนั้นเวลาท่องนะคะนักเรียนอาจจะท่องเป็นหน้ายกกำลังสามบวก B ยกกำลังสามเท่ากับ วงเล็บแรกนะคะ หน้าบวกหลังทั้งหมดคูณกับหน้ายกกำลังสองลบหน้าคูณหลังบวกหลังยกกำลังสอง นะคะ อาจจะท่องหน้าหลังแบบนี้ก็ได้ บางคนไม่ถนัดนะคะ ถนัดท่อง เอ บี ตามสูตรเลยนะคะนักเรียนก็สามารถใช้ตามสูตรได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น A ยกกำลังสามบวก B ยกกำลังสามเท่ากับ A บวก B ทั้งหมดคูณกับ A ยกกำลังสองลบ A คูณ B บวก B ยกกำลังสองแบบนี้ ไปลองท่องดูนะคะ บางคนถนัดแต่ละคนเนี่ยถนัดไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ต้องให้ได้ตามสูตรนี้นะคะ เวลาท่องออกมาแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนสูตรให้ได้ตาม ตามนี้เลยนะคะ A ยกกำลังสามบวก B ยกกำลังสามเท่ากับ A บวก B คูณ A ยกกำลังสองลบ A B บวก B ยกกำลังสอง ต้องเขียนออกมาให้ได้แบบนี้นะคะ แบบ เอ่อ ตรงสีขาวด้วยครู ใส่เป็นสูตรเอาไว้แบบนี้นะ อ่ะ ไปดู เราลองไปดูตัวอย่างการแยกตัวประกอบ เอ่อของพหุนามที่อยู่ในรูปของผลบวกกำลังสามกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าจงแยกตัวประกอบของ ดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ แยกตัวประกอบของ x ยกกำลังสามบวกสองยกกำลังสาม x ยกกำลังสามแล้วถูกไหม ดังนั้นก็คงรูปเดิมเอาไว้ ต่อไปสองยกกำลังสามหรือยัง ยกแล้วนะคะ ก็สามารถใช้สูตรได้เลยนะคะ จากสูตรนะคะ a ยกกำลังสามของเราตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น x ยกกำลังสามแล้วถูกไหม ดังนั้น a เฉยๆก็คือ x ตัวเดียวนั่นเอง นะคะ บวกสองยกกำลังสาม เออ ถ้าเทียบกับสูตรสองยกกำลังสามมันก็คือ b ยกกำลังสามใช่ไหมคะ ดังนั้น b เฉยๆก็คือเลขสองตัวเดียว ครูก็ใช้สีต่างกันเห็นไหม นะคะ ไปเข้าตามสูตรนะคะ แยกตัวประกอบตามสูตรก็จะได้ a บวก b นะคะ a บวก b ในวงเล็บแรกก็จะกลายเป็น x บวกสอง นะคะ ในวงเล็บหลังต้องได้ a ยกกำลังสองลบ a คูณ b บวก b ยกกำลังสอง นะคะ ก็จะกลายเป็น x ยกกำลังสองลบ x คูณสองบวกสองยกกำลังสอง แบบนี้ นะคะ ก็ มาทำบางตัวนะคะ ให้เป็นผลสำเร็จเช่น x คูณสอง เห็นไหมคะ x คูณสองได้ สอง x นะคะ สองยกกำลังสองได้ สี่นะคะ ตัวไหนที่สามารถทำให้เป็นผลสำเร็จได้ก็ทำให้เป็นผลสำเร็จก่อนตอบนะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ x บวกสองนะคะ ทั้งหมดคูณ x ยกกำลังสองลบ สอง x บวกสี่นะคะ ยากไหม ไม่ยากมากเกินไปใช่ไหมคะ ดังนั้นไปดูตัวอย่างที่สองนะคะ เพื่อเอ่อให้กระจ่างแจ้งกว่าเดิมเนาะนะคะ ก็ตัวอย่างที่สองนะคะ บอกว่าจงแยกตัวประกอบของ x ยกกำลังสามบวก y ยกกำลังสามค่ะ x ยกกำลังสามแล้ว y ยกกำลังสามแล้ว ดังนั้นเป็นผลบวกของกำลังสามแล้วนะคะ สามารถใช้สูตรในการแยกตัวประกอบได้เลยนะคะ จาก x ยกกำลังสามบวก y ยกกำลังสามนะคะ ก็จะกลายเป็น x บวก y ทั้งหมดคูณกับ x ยกกำลังสองลบ x คูณ y บวก y ยกกำลังสองค่ะ ไม่มีตัวใด อ่า มีตัวหนึ่งนะคะ มี x คูณ y ที่สามารถทำให้เป็นผลสำเร็จได้นะคะ x คูณ y ก็จะได้ x y นั่นเอง เวลาตอบเราก็จะตอบเป็น x บวก y นะคะ ทั้งหมดคูณ x ยกกำลังสองลบ x y แล้วก็บวก y ยกกำลังสองแบบนี้นะคะ ต่อไป ไปดูตัวอย่างที่สามนะคะ x ยกจงแยกตัวประกอบของ x ยกกำลังสามบวกหนึ่งจะเห็นได้ว่าหนึ่งเนี่ยยังไม่อยู่ในรูปของกำลังสามใช่ไหม ดังนั้นเราต้องมาหาก่อนว่าอะไรที่ยกกำลังสามแล้วได้หนึ่งคะ แต่แทนนั่นก็คือหนึ่งคูณกันสามตัวหรือหนึ่งยกกำลังสามนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยน x ยกกำลังสามบวกหนึ่งนะคะ ให้เป็น x ยกกำลังสามบวกหนึ่งยกกำลังสามเสียก่อนนะคะ เมื่อได้ x ยกกำลังสามบวกหนึ่งยกกำลังสามแล้วทั้งคู่เป็นกำลังสามเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยู่ในรูปของผลบวก ดังนั้นตรงนี้เราจะได้ผลบวกของกำลังสามแล้ว ก็สามารถใช้สูตรในการแยกตัวประกอบได้เลยนะคะ x ก็คือตัวหน้าหนึ่งเลขหนึ่งเฉยๆก็คือตัวหลังนะคะ ดังนั้นเราก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น x บวกหนึ่งทั้งหมดคูณกับ x ยกกำลังสองลบ x คูณหนึ่งบวกหนึ่งยกกำลังสองนะคะ x คูณหนึ่งสามารถหาผลสำเร็จได้อีกกลายเป็น หนึ่ง x หรือ x เฉยๆนั่นเอง หนึ่งยกกำลังสองก็สามารถหาผลสำเร็จได้นะคะ กลายเป็นหนึ่งดังนั้นคำตอบเราจะต้องตอบว่า x บวกหนึ่งทั้งหมดคูณกับ x ยกกำลังสองลบ x บวกหนึ่งนะคะ เสียดายมากเลยที่ไม่สามารถเออเขียนให้ดูได้เป็นขั้นตอนนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ครั้งหน้าครูจะ มาแสดงวิธีทำให้ดูแล้วกันนะคะ อ่าต่อไปไปตัวอย่างที่สี่นะคะ จงแยกตัวประกอบของ x ยกกำลังสามบวก สามร้อยสี่สิบสาม คล้ายๆกับข้อที่แล้วเลยนะคะ สามร้อยสี่สิบสามยังไม่เป็นกำลังสามดังนั้นเราต้องมาหาก่อนว่า ใครที่ยกกำลังสามแล้วได้สามร้อยสี่สิบสามนะคะ ซึ่ง คำตอบก็คือเจ็ดนั่นเองเจ็ดคูณกันสามตัวหรือเจ็ดยกกำลังสามมีค่าเท่ากับ สามร้อยสี่สิบสามนะคะจาก x ยกกำลังสามบวกสามร้อยสี่สิบสามเราก็จะได้เป็น x ยกกำลังสามบวกเจ็ดยกกำลังสามจะเห็นได้ว่าเป็นผลบวกของกำลังสามแล้วนะคะโดยที่ x เป็นตัวหน้าเจ็ดเป็นตัวหลังนะคะดังนั้นไปแยกตัวประกอบนะคะใช้สูตรในการแยกตัวประกอบได้เป็น x บวกเจ็ดทั้งหมดคูณกับ x ยกกำลังสองลบกับ x คูณเจ็ดบวกเจ็ดยกกำลังสองนะคะเจ็ดยกกำลังสองสามารถหาผลสำเร็จได้เป็นสี่สิบเก้า x คูณเจ็ดหาผลสำเร็จได้เป็น เจ็ดเอ็กซ์ นะคะดังนั้นคำตอบต้องตอบเป็น x บวกเจ็ดทั้งหมดคูณ x ยกกำลังสองลบ เจ็ดเอ็กซ์ บวกสี่สิบเก้านะคะ ต่อไป นะคะผลบวกเราก็ได้ ตัวอย่างพอหอมปากหอมคอแล้วถูกไหมคะทีนี้เรามาดูการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูป ผลต่างของกำลังสามกันบ้างนะคะ ถ้ากำหนดให้ A และ B เป็นพหุนามนะคะเราจะเรียกพหุนามที่อยู่ในรูป A ยกกำลังสาม ลบ B ยกกำลังสามว่า ผลต่างของกำลังสามผลต่างก็คือการ ลบนั่นเองนะคะโดยที่มีสูตรอยู่ว่า ถ้า A ยกกำลังสามลบ B ยกกำลังสามเราจะแยกตัวประกอบได้เป็น A ลบ B ทั้งหมดคูณ A ยกกำลังสองบวก เอ บี นะคะบวก B ยกกำลังสอง แล้วครูก็มีวิธีการท่องให้เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะนักเรียนก็เลือกที่นักเรียนถนัดนะคะว่า จะ ท่องแบบไหนจะท่องเป็น เอ บี หรือจะท่องเป็นหน้าหลังก็ได้นะคะถ้าท่องเป็นหน้าหลังนะคะตัว A ก็คือตัวหน้าตัว B ก็คือตัวหลังนะคะตัว A คือพจน์หน้าตัว B คือพจน์หลังโอเคนะ เราลองไปดู ตัวอย่างกันบ้างนะคะ อ่ะ นี่คือตัวอย่างการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสามนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ บอกว่าจงแยกตัวประกอบของ x ยกกำลังสามลบ สอง ยกกำลังสาม จะเห็นได้ว่าทั้งคู่ยกกำลังสามแล้ว ดังนั้น จากโจทย์เนี่ย เออ คู่นี้นะคะ เป็นผลต่างกำลังสามแล้ว โดยที่ x เป็นตัวหน้าเลขสองนะคะ เป็นตัวหลังนะคะ ดังนั้นเราก็ใช้สูตรในการแยกตัวประกอบได้เลยนะคะ ได้เป็น x ลบสอง หรือหน้าลบหลังนั่นเองนะคะ ทั้งหมดคูณ x ยกกำลังสองบวก x คูณสองบวกสองยกกำลังสองนะคะ หรือตามสูตรก็คือหน้ายกกำลังสองบวก หน้าคูณหลังบวกหลังยกกำลังสอง เห็นไหมตรงเป๊ะนะคะ ก็มาทำตัวที่สามารถทำให้เป็นผลสำเร็จได้นะคะ แล้วก็ แล้วค่อยตอบนะคะ เช่น สอง ยกกำลังสอง ทำให้เป็นผลสำเร็จก็จะได้สี่ ถูกไหม x คูณสอง ทำให้เป็นผลสำเร็จก็จะได้ สอง x นะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ x ลบสอง ทั้งหมดคูณ x ยกกำลังสอง บวก สอง x บวกสี่ โอเคนะคะ ตัวอย่างนี้ก็ไม่ยากเนาะ ไปดูตัวอย่างที่สองของผลต่างบ้างนะคะ จงแยกตัวประกอบของ x ยกกำลังสอง สามนะคะ ลบ y ยกกำลังสาม ทั้ง x และ y ต่างก็ยกกำลังสาม ดังนั้น เป็นผลต่างกำลังสามแล้ว โดยที่ x เป็นตัวหน้า y เป็นตัวหลังนะคะ เราก็ใช้สูตรในการแยกตัวประกอบได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น x ลบ y ทั้งหมดนะคะ คูณ x ยกกำลังสอง บวก x คูณ y บวก y ยกกำลังสอง นะคะ มีอยู่ตัวหนึ่ง มีอยู่พจน์หนึ่งที่ต้องทำให้เป็นผลสำเร็จก็คือ x คูณ y x คูณ y ก็จะได้ x y ดังนั้นคำตอบค่ะ ตอบเป็น x ลบ y ทั้งหมดคูณ x ยกกำลังสอง บวก xy บวก y ยกกำลังสอง ไปดูตัวอย่างที่ที่สามนะคะ จงแยกตัวประกอบของ x ยกกำลังสามลบหนึ่ง เอาอีกแล้ว หนึ่งยังไม่เป็น กำลังสาม ดังนั้นต้องหา ว่าอะไรที่ยกกำลังสามแล้วได้หนึ่งนะคะ คำตอบก็คือหนึ่งยกกำลังสามนั่นเอง หนึ่งยกกำลังสามเท่ากับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเอาหนึ่งคูณกันสามตัว หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง คูณอีกหนึ่งก็ยังได้หนึ่งอยู่นะคะ ดังนั้น จาก x ยกกำลังสามลบหนึ่งนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น x ยกกำลังสามลบหนึ่งยกกำลังสามนะคะ เป็นผลต่างกำลังสามแล้วก็ใช้สูตรได้เลยนะคะ กลาย ใช้สูตรแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดคูณกับ x ยกกำลังสองบวก x คูณหนึ่งบวกหนึ่งยกกำลังสอง นะคะ มาทำบางตัวบางโพสต์บางตัวนะคะ ให้เป็นผลสำเร็จซะนะคะ เช่น x คูณหนึ่งก็จะได้ x หนึ่งยกกำลังสองก็จะได้หนึ่ง คำตอบก็คือ x ลบหนึ่งทั้งหมดคูณกับ x ยกกำลังสองบวก x บวกหนึ่งนะคะ และก็มาถึงตัวอย่างสุดท้ายที่ครูจะยกให้พวกเราได้ดูในวันนี้นะคะ ก็คือตัวอย่างที่สี่ของการของผลต่างนั่นเองนะคะ จงแยกตัวประกอบของ x ยกกำลังสามลบสามร้อยสี่สิบสามนะคะ ซึ่งสามร้อยสี่สิบสามก็ต้องไปหาก่อนว่าอะไรที่ยกกำลังสามแล้วได้สามร้อยสี่สิบสามนะคะ คำตอบก็คือเจ็ดยกกำลังสามนะคะ ดังนั้นก็จะได้ x ยกกำลังสามลบเจ็ดยกกำลังสามนะคะ เป็นผลต่างของกำลังสามแล้วใช้สูตรได้เลยนะคะ กลายเป็น x ลบเจ็ดทั้งหมดคูณ x ยกกำลังสองบวก x คูณเจ็ดบวกเจ็ดยกกำลังสอง x x คูณเจ็ดได้ เจ็ดเอ็กซ์ นะคะ เจ็ดยกกำลังสองได้ สี่สิบเก้า คำตอบจึงเป็น x ลบเจ็ดทั้งหมดคูณ x ยกกำลังสองบวก เจ็ดเอ็กซ์ และบวก สี่สิบเก้า นะคะ ก็จบแล้วเป็นยังไงคะ ยากไหม ไม่ยากมากใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ครูมีงานที่จะมอบหมายให้นักเรียนนะคะ ได้ลองทำกันนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ ขอเพิ่มการจดงานลงไปนิดนึงในหน้าที่สองนะคะ ก็คือเราจะจดหัวข้อค่ะ เราจะเรียนในบทที่สอง การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสูงกว่าสองนะคะ ในหัวข้อที่ สองจุดหนึ่ง ก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปของผลบวกและผลต่างของกำลังสามนะคะ ซึ่งผลบวกของกำลังสามก็จะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ผลต่างก็จะมีอยู่อีกสูตรหนึ่ง ก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนสูตรตามนี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็ในหน้าที่สามนะคะ เราก็จะมาแยกเป็นผลบวกของกำลังสามนะคะ การแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปผลบวกของกำลังสาม ให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ข้อหนึ่ง และข้อสามดูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือให้นักเรียนเอ่อล้อเลียนจะเอ่อล้อแบบจากตัวอย่างที่ครูยกให้ดูได้เลยนะคะ แล้วก็ในการจดงานหน้าที่สี่ของสมุดของเรานะคะ ก็ให้เป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปของผลต่างของกำลังสามนะคะ โดยให้ลองทำแบบฝึกหัดสองข้อเช่นกันนะคะ แต่ว่าเป็นข้อเก้ากับข้อที่สิบสองนะคะ ก็คือวันนี้สัปดาห์นี้นะคะ มอบหมายให้จดงานทั้งหมดสามหน้า นะคะ หน้าที่สองก็คือเป็นการจดสูตรแล้วก็เนื้อหาที่เราต้องเรียน นะคะ หน้าสามก็คือเป็นเรื่องของผลบวกกำลังสาม หน้าสี่เป็นผลต่างกำลังสามนะคะ หน้าสามกับหน้าสี่จะมีแบบฝึกหัดอยู่ หน้าละสองข้อนะคะกำหนดส่งก็คือให้ส่งได้ไม่เกินวันอาทิตย์นะคะ แล้วครูก็จะลงเฉลยในกลุ่มให้ด้วยนะคะ ช่วงเย็นๆของวันอาทิตย์ นะคะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าเราจะมาเรียน ในตัวอย่างที่มัน ยากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนนะคะ เอ่อตั้งใจเรียนในช่วงเรียนออนไลน์นี้นะคะ แล้วก็พยายามตามงานให้ทันนะ เพราะว่ามันถ้านับเป็นเปิดเทอมนะคะ ก็เหมือนเราเปิดเทอมมาสามอาทิตย์แล้วแหละใช่ไหม ดังนั้นน่ะก็ขอให้เรียนนะคะ ตั้งใจ ตามงานให้ทันเนาะ แล้วก็มีอันไหนที่มันแบบไม่เข้าใจอ่ะ ก็ ทักเฟซครูนะคะ มาถามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้